ต่อ <laughs> ไม่ได้ต่อจากคราวที่แล้วถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาต่ออะไรกันดีอ่ะในอันนี้มีเวลาอีกสักประมาณแบบ20
อืม
นาทีมีอะไรที่แบบอยากจะเล่าสู่กันฟังไหม
คือที่อยากทำไอ้นี้ส่วนตัว
อืม
คือมันมาจากตอน100 ปีทับเที่ยง
อืม
คือก่อนทำ100 ปีทับเที่ยงอ่ะ มันได้แรงบันดาลใจจากการไปดูอัลบั้มรูป ของยาย
อ๋อ
แล้วเห็นว่า โอ้เมืองมันศิวิไลขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรเงี้ยแล้วมี
อืม
ยายเป็นคน เป็น แม่บ้านผู้หญิงที่ ค่อนข้างเฟี้ยวอ่ะ
อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปที่สงขลาที่อะไรที่ชะอำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ถามยายบอกเมื่อก่อนเขามีแชร์ทัวร์
อ่า
คือแบบว่าสะสมเงินกันแล้วก็ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยก็แบบหลายๆคนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าอ่า อ่า
ก็ไม่ได้ถึงกับ elite นะแล้วก็พอเห็นรูปแล้วมันเมืองมันเท่เว้ย
อืม
ก็เลย ค้น แล้วไปเจอว่ามันจะครบรอบ100 ปี ก็เลยไปนั่นแหละขอ
อืม
เทศบาลเขียน proposal ส่งไปให้เขาดู
อืม
แล้วก็เขาก็ทำไปทำมาก็มีพี่คนที่รู้จักกันเนี่ยก็คือ บิดได้จัด
อ่า
เราก็เอาข้อมูลไปให้เขา
อ่า
เขาไปทำเขาก็ให้เราทำ
อ่า
ทีเนี้ยมันก็เลยยังมีเรื่องคาใจอยู่ในนั้นก็คือ
อ่า
ทุกคนอาจจะมองว่า111 ปีใช่ไหม
อืม
คือปีหน้านี่แหละ
อ่า
ไม่ใช่
อ่า
คือเราไม่คิดอยากจะทำ111 ปีทับเที่ยง
อ่าฮะ
แต่ว่าสิ่งที่สะสมมาตลอดก็คือ รวมงานของกง
อืม
เพราะกงเป็นผู้รับเหมา
อืม
แล้วก็สร้างเยอะมากในเมืองนี้แล้วเราอยากไป record
อืม
เก็บไว้
อืม
ว่าอาคารไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ตอนนี้ได้มาสัก 60%
อืม
ที่รู้แล้วว่า แกเป็นคนสร้าง
อ่า
แต่ว่ายังไม่รู้ detail
อ่า
อย่างเช่นแบบมาจากไหน
อ่า
อะไรเพราะกงคงไม่เขียนแบบเอง
อืม
ก็ นั่นคือแรงบันดาลใจที่มาเป็นสถาปนิกด้วย
อืม
ซึ่งไอ้นี้แบบอยากบวชมาก
อ่า
ไอเป็นพยานได้
อ่า
ไอจำได้ไหม
ไอ
ลูกหมอไปจิตอ่ะ
หมอฟันอ่า
คือ ใน friendship อ่ะ
อ่า
ตอนป.6 อ่ะ
อ่า
เราเขียนว่าเราอยากเป็นสถาปนิก
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วมันเคยมีเรียงความตอนป.4
อืม
ถ้าเราจำไม่ได้ของครูคนไหนนะบอกว่า
อืม
โตขึ้นอยากเป็นอะไรกันนะ
อ่าฮะ
แล้วเราเขียนสถาปนิก
โอ้
แล้วครูก็ถามว่ารู้จักคำนี้อะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยอธิบายให้ฟังว่า
อ่า
ตาเป็นผู้รับเหมาแล้วก็มีน้าเขย
อ่า อ่า
เรียนสถาปัตย์
อ่า
เขียนแบบ
อ่า
เราก็เข้าใจคำว่าสถาปนิกคือเขียนแบบบ้านน่ะ
อ่าอ่า
อะไรเงี้ย
อืม
แต่โตขึ้นมา ก็มารู้ตอนทำงานแล้วนะว่า
อืม
พอย้อนกลับไปในดูสมุดตอนสมัยเรียนบูรณะ
อืม
ว่าแต่รูปรถ แล้วแบบว่ามันนึกจริงๆแล้ว
อืม
อยากเป็นนักออกแบบรถ
อ๋อ
อ๋อพวกแบบ
ไม่ทันแล้วใช่ไหมล่ะ
พวกนักออกแบบยานยนต์น่ะ
เออไม่ทันแล้วนะดิ
แล้วแบบ ยุคเราไม่มี
อ๋อ
เรียนสมัยนี้มี
อ่า อ่า
เออ นั่นแหละแล้วก็สุดท้ายก็คือตาม record
อ่า
แล้วที่มัน บังเอิญหลายเรื่องมากอย่างเช่น ตอนทำช่วยพี่กิ๊กทำตัง street art ใช่ไหม
อืมอืม
ปีที่ทำในต่อโกเต็งอ่ะ
อ๋อ
ก็ โกเต็งอ่ะตาสร้าง
อื
ตึกด้านหน้า
ม
พ่อแม่แต่งงานในนั้น
อ๋อเหรอ
พ่อแม่แต่งงานที่โกเต็ง
โอ้เท่จัง
แล้วก็มีความรู้ว่าเราอาจจะเกิดที่นั่นก็ได้
เออ
ณวันนั้นก็ได้
อ่า
แล้วก็พอปีถัดไปนู้นก็ไปอยู่โรงเรียนวัฒนา
อ่าฮะ
ตาก็สร้างโรงเรียนวัฒนา
อื
ก็เหมือนกับว่าแล้วเราไม่ได้เป็นคนเลือก
ม
location เองนะ
อ่าฮะ
คือทั้งทีมเขาเลือกกันมา
อ่าฮะ
แล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เหมือนมีอะไรมาดลใจให้เราไปตามหา
อ่า
ให้จบอะ
อ่าอ่า
ไล่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ พอมาอยู่ที่ตึกนี้ใช่ไหมที่บ้านหลังนี้ก็
อ่าฮะ
ไอ้พวกตึกที่โดนไฟไหม้ตาก็สร้างก็คือที่สร้างมาเป็น3ชั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ตาม record
โอ้สมัยก่อนเลยสร้างสามชั้นนี่ไม่ธรรมดาทั้งคนสร้างแล้วก็ทั้งคนที่เป็นเจ้าของนะ
ยายพูดเสมอแล้วก็พูดเห็นภาพด้วย
เออ
เอาคนจากกันตังนั่งรถไฟมาเอาคนจากห้วยยอดนั่งรถไฟ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
มาเทปูน เพราะเมื่อก่อนไม่มีรถมิก
อ๋อ อ๋อ
มีโม่ข้างล่างผสมคอนกรีตเราต้องยกกันไปเรื่อยๆขึ้นไป
อ๋อ อ่าขึ้นไปเป็นเอ้เรายังเห็นภาพนั้นนะภาพที่มันมีรอกแล้วก็ต้องชักขึ้นไปทีละไอ้
ใช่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  ใช่
หนึ่งอันน่ะ
แล้วมันทำงานเป็นทีมมากแล้วผู้หญิงก็ไม่ได้อยู่เฉย
อืม อืมฮึ
ทำกับข้าว
อืม
กินมื้อเที่ยงกับต้องคดห่อเป็นมื้อเย็น
อืม
ก่อนจะขึ้นรถไฟ
อืม
ซึ่งกันตังเมื่อก่อนมันมีรถเที่ยวสั้นด้วย
อืมฮึ
ก็เลยมีความรู้ว่าอ๋อแรงงานเรามันมาจาก ต่างอำเภอด้วย
อืม
เพราะเทปูนตึกหนึ่ง unit เนี่ย
อืม
มันใช้คนสักประมาณ12-13 คน
โอ้
แล้วถ้าสร้างติดติดกัน4 unit
อ่า
แล้วมันหยุดเทไม่ได้
อ่าอ่า
คือทำแล้วต้องทำให้เสร็จ
ต้องเสร็จต้องเสร็จ
แล้วที่ความฮาคือยายบอกว่าต้องมีนักเลงคุม
อืม
กันเขาหนี เพราะถ้าหนีก็เจ๊งเลย
กันคนงานหนี อ๋อ
คอนกรีตนั้นก็จะใช้ไม่ได้ก็ต้องทุบทำใหม่
อ๋อ โอ้ ก็แสดงว่าสมัยก่อนมันก็มีความยาก
อะไรเงี้ย แล้วมันเป็นเรื่องสัจจะด้วย
อืม
คือไปหาหัวหน้าคนงานแล้ว
อืม
รับปากมาต้องมา
อืม
คือเมื่อก่อนมันก็จะรู้สึกแบบโอ้ จริงจัง
ไม่รู้ช่างเมื่อก่อนนี่เท่มากเลยนะ ความรู้สึกว่ามันเท่นะ
เทบันได พับผ้าซึ่งมันยากนะ
เออ
มันไม่ใช่บันไดที่เราเห็นท้องแบนๆนะ
อ่า
มันจะเป็นพับแบบนี้
อ๋อ
เหมือนเอากระดาษมาพับอะ
อ่าฮะ
คือไอ้นั่นน่ะว่ายากแล้วนะ
อืม
เทให้บางยิ่งยากกว่า
อืม
คือแบบบันไดพับผ้าบางที่7
อ่าฮะ
เซน8 เซนน่ะ
มันอยู่กับอะไรอ่ะน้ำหนักมันถ่ายกันยังไงอะ
คอนกรีตกับเหล็กกันแหละ
อ๋อ
เมื่อก่อนมันก็เสริมเหล็กอะไรกันจริงจังอ่ะ
อืม
ก็ ที่ความฮาคือกงจบป.4
อืม
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อืม
เขียนภาษาไทยได้บ้าง
อืม
แล้วก็เลยถามว่าแล้วกงรู้ได้ไงว่าภาษาอังกฤษพวกอย่างเช่น RB หรือ B GB อะไรเงี้ยที่เป็น
อ่า อ่าอ่า
สัญลักษณ์คานอ่ะ
อ่า
แกแบบแกจำเอา
อ่า
เพราะว่าเบสออนแกคือมาจากกรรมกรทุบตึก
อืม
ทุบแล้วเห็นเหล็ก
อ่า
แล้วรู้ว่าเหล็กมันอยู่ยังไง
อืม
แล้วก็จะเสริมเหล็กยังไงอะไร
อื
คือเป็นคนทุบมาก่อนก็เลยเห็น
ม อืมอืม
ก็เลยแบบโอ้อย่างนั้นแล้วก็เนี่ยตึกแถวแบบนี้เขาใช้วิธีหุ้นกัน
อืม
เพราะว่าไหมมีเพื่อนบ้านซ้ายกับขวาไหม
จ้ะ
จะหารผนังร่วมกับเขาได้
อ๋อใช้ผนังร่วมกัน
เพราะว่ามันเป็นตึกแถวไง
อ่าอ่า
ก็จะแบ่ง ว่าเนี่ยคนนี้หุ้นกับคนนี้ในฝานี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่า
ยิ่งถ้าเราอยู่ตรงกลางเราก็ได้ทั้งสองฝั่งไง
สบายเลย โอ
เออ้
ใช่อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่สร้างเดี่ยวๆนะ
ใช่เพราะตอน
มันก็จะแบบมีขึ้นเป็นแถบ
มันมาจากปรากฏการณ์ไฟไหม้ไง
อืม
มันก็ไหม้ทั้งแถบ
อืมอืมอืม
อย่างพรศรีกุลตาก็สร้าง
อืม
ก็อ๋อได้รู้
อ๋อนี่แสดงว่านี่พูดไว้เปรยๆว่าเดี๋ยวน่าจะมีที่พรศรีกุล
ก็ตอนนี้ที่หามันพวกนี้ได้หมดแล้วแล้วก็
อ่า
จะไปหาที่หาดใหญ่ไง
อืมโอ้ตาไปสร้างที่หาดใหญ่ด้วยเหรอ
เพราะว่า ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ รู้แล้วด้วยว่าถนนรัฐการ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
อืม อื
แล้วต้องรีบพาแม่ไปดูไงเพราะแม่บอกว่าแม่เคยไปตอนเด็ก
ม อ๋อ
ๆจะไปถ่ายรูปเก็บไว้อย่างเงี้ย
เออมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะมันเป็นความสุขอีกแบบ
อันนี้เรื่องส่วนตัวล้วน
ส่วนตัวล้วนๆใช่สิมันต้องส่วนตัวล้วนๆทีนี้แต่ว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันเลยทำมันเลยเป็นที่มาที่ไปของการเพาะเราว่าเออเราเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้เนาะมันก็ตามไอ้นั่นมาแล้วทีนี้ น่าจะ พอสมควรแล้วล่ะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวทีนี้ขยับเข้ามาสักนิดนึง
ๆ
ที่เอาเป็นว่าเป็นเรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องอย่างนี้บ้าง ทำไมถึงกลับมาแล้วก็คิดว่าแบบ อยู่นิ่งๆไม่ได้อะทำไมต้องดูนั่นดูนี่เห็นนั่นเห็นนี่อยู่เรื่อย
อาจจะเป็น นิสัยส่วนตัวอย่างแรก ที่แบบชอบทำกิจกรรม
อืมฮึ
ตั้งแต่เรียน
อ่า
ถ้าถามว่าหลุดพ้นจากความขี้อายมามากที่สุดก็คือตอนจบจากบัวนะ
อืม
เพราะตอนบัวนะนี่จะไม่เห็นเราแบบว่าอยู่ในอะไร
อืม อืม
เราจะมีเพื่อนบางคนชอบออกไปร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะ
อ่า
จะไม่มีเราอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
แต่ว่าพอ สักพักหนึ่งมันเหมือนกับ มันเป็นขึ้นมาเอง
อืม
อาจจะเห็นแม่เห็นอะไร
อืม
มันก็ พอมีความรู้สึกว่าทำอะไรได้ก็อยากจะทำแล้ว
อืม
แม่เลี้ยงมาแบบ ค่อนข้างที่จะ ให้ตัดสินใจเอง
อืม
แม่โคตร modern เลย
อืม
คือแบบ พ่นสี
อืม
สเตนซิลหน้าบ้านตัวเอง
อ๋อ
เป็นรูปปลา
อืม
แม่ไม่ว่าสักคำ
อืม
อยากทำ
อืม
แม่จะเป็นคนให้ทำอยากเรียนอะไรก็ไปเรียน
อ่า อ่า
แล้วมันก็เลยแบบพอไปออกค่าย ของครูเปื้องเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอะไรเงี้ยตอนสมัยเรียนวิเชียร
อืม อืม
ก็เห็นชาวบ้าน
อืม
แล้วมันก็ไปแมปตอนที่พ่อใส่ หน้ารถ พ่อทำงานกองทุนสวนยาง
อืมอืม
ก็ไปตรวจสวนชาวบ้านน่ะ
อืม
เราก็ได้เห็น
อ
มันก็เลยคุ้นชินแล้วว่ามันมีความว่า
ื ม
มาผนวกกับตอนเรียนสถาปัตย์อีกว่า เราเกิดมาเพื่อแก้ปัญหา
อ่า
ว่าโดยนิสัยของสถาปนิกมันควรจะต้องแก้ปัญหาอะไรได้
อืม
ก็ไล่พวกนั้นมาแล้วก็มีความว่า
อืม
เมืองนี้มันมีดีพอแต่มันยังมี
อืม
บางเรื่องที่มันคอนเทนต์มันไม่ค่อยดี
อืม
หรือหลงลืมกันไป
อืม
อย่าง10 กว่าปีสัก12 ปีที่แล้วนะ
อืม
กลับมาอยู่บ้านปี2010อ่ะ
อืม
ตอนนั้นยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมืองเก่าเลยเนาะ
อืม
แต่ก็พอทำ100 ปีทับเที่ยงมันก็จะมีภาคต่อมา
อ่า
กลายเป็นร้านทับเที่ยงโอทาว
เออ
ไอ้นั้นก็แก้ปัญหาคนวิ่งราวซอยบ้านครูอาลี
อ่า
เพราะเมื่อก่อนมันมืด
อ่าฮะ
มันวิ่งราวมันอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าฮะ
แล้วก็แก้ปัญหาจากคำพูด pain point บางอย่างที่เด็กพูดว่าขนมแบบนี้ใครมันจะกิน
อ่า
ก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเปิดร้านนี้
อืม
ก็ชวนพี่ๆหลายคนมา
อืม
แล้วพี่เขาก็เป็นคนดีมากอะดีแบบไม่รู้จะพูดยังไง
<laughs>
พวกเฒ่าแก่กันทั้งนั้นแล้วก็บางคนแบบไม่จำเป็นต้องมาทำ
อ่าฮะ อ่า
แล้วมันก็เลยกลายว่ายกระดับขึ้นมาเฉยกลายเป็น
อืม
คนมาพูดถึงเมืองเก่ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมีความรู้ว่า ไอ้สิ่งที่เป็นรางวัลตอบแทนนะก็คือรอยยิ้ม
อ่า
หรือความรู้สึกดีๆที่เขามี
อ่าฮะ
ไอ้นั้นจะรู้สึกว่าโอเค
อ่า
แล้วไม่ จะไม่ค่อยอยากจะไปยืนอยู่แถวหน้าที่แบบว่า ยืนรับรางวัลนู่นนี่นั่นไม่เอา
อืม อืม
คือมีความรู้สึกว่าไอดอลส่วนตัวก็คือพี่ต่อ
อืม
รู้จักพี่ต่อไหมต่อฟีโน
ต่อไหนคะ ต่อปิโนซึ่ง
เป็นผู้กำกับจนเครียดกินเหล้าอ่ะ
อืมอืมอืม
แกได้รางวัลระดับโลก
ค่ะ
ทาง โฆษณา
อ่า
7 ปีซ้อน
อ่า
ไม่เคยไปรับรางวัลสักครั้งแกบอกว่ามันเสร็จไปแล้ว
อ่า อ๋อ
แล้วถ้าเอามาก็เท่ากับว่าเราไม่ได้ไปต่อ
อืม
เราก็จะไปยึดติดอยู่กับสิ่งนั้น
อ่าฮะอืม
ก็เลยคิดว่าเออนะเราใช้วิธีนั้น
อ่า
แล้วพี่ต่อเป็นคนที่คิดอะไรโดยลาก
อืม
โดยคำถามโดยการทดลอง
อืม อืม
โดย มองมุมที่มันแตกต่างไปจากมุมเดิม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าใหม่เคยเห็นโฆษณาที่แบบ มีคนช่วยเข็นป้าเข็นแล้วก็ตัวเองยกน่องไก่ให้หมา
อืมอืม
อะไรนั้นน่ะ
อืม
นั้นมาจากพี่ต่อเดินผ่านตลาดคลองเตย
อืม
แล้วไปเจอชีวิตที่สวยงาม
ค่ะ
ในที่ที่มันเลวร้าย
อ่า
แต่แกมองเห็น
อ่า
แกก็เลยเอาตัวนั้นมาทำโฆษณาประกัน
อืม อืม แล้วจนก็งานคืองานของเขาเนี่ยทุกๆงานมันก็จะมีเหมือนเป็นลายเซ็นของตัวเองเนาะ
มันก็มันปรัชญาชีวิตที่โคตรจะ simple
อืม
คือ ทุกอย่างเป็นสามัญ
อืม
แล้วเราก็มาเจอรุ่นพี่ ที่ทำเรื่องอนุรักษ์เหมือนกัน
อ่าฮะ
รุ่นพี่ก็บอกว่า ให้ทำทุกวัน
อืม
ทำเท่าที่อยากทำ
อืม
ทำไม่เหมือนกับไปเตะบอล
อืม
ทำเหมือนกับปั่นจักรยานหรือกินข้าว
อ่า
แล้วถ้าไม่อยากทำก็หยุด
อ่า
แล้วถ้าอยากทำก็ทำต่อ
อ่า
ให้อยู่ในชีวิตประจำวัน
อ่าฮะ
แกบอกมาก็ตอนนี้เราจะ10 ปีแล้
อ่า
วที่ทำเรื่องนี้
แล้วรู้สึกมันโอเคไหม
ก็โอเคแล้วก็
อืม
มันจะเจอประโยคที่สองว่ามึงไม่ใช่พระโพธิสัตว์
อืม อืม
คือ ไม่ต้องไปรับผิดชอบชีวิตใครทั้งเมือง
อ่าฮะ
เมืองนี้ไม่ใช่ว่ามึงเป็นเจ้าของอยู่คนเดียว
อืม
เพราะนั้นสิ่งที่ทำไปก็ต้องโยนตั้งไว้
อ่าฮะ
ถ้าเขาเห็นดีเห็นงามเขาทำเขาร่วมมือเอง
อืม
ถ้าเขาไม่ร่วมมือก็เรื่องของมัน
อืม
แล้วก็สักวันเดี๋ยวเราก็ตายอยู่แล้ว
เออนะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็เบาเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยซีเรียสเพราะว่าเวลาทำงานเราจริงจังมาก
อ่า อ่าฮะ อืมอืม
แล้วพอไปปรึกษาแกแกก็บอกไม่ใช่เรื่องของมึง
อืม
สิ่งที่มึงทำนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เอาไปตั้งไว้แค่นั้นเอง
อ่าฮะเออแต่มันเป็นแบบเดียวกับที่ทำให้ใหม่มันคิดถึงตัวใหม่เองเนาะใหม่ก็ คือเหมือนเรื่องชาเนี่ย ตอนที่ใหม่ไป ปีที่แล้วเมื่อตอนสักประมาณกลางกลางปีอะสิงหาประมาณนั้นน่ะก็แบกชาเขียวไปด้วยด้วยความที่แบกใช้คำว่าแบกเลยแหละแบกชาเขียวไปด้วยแล้วก็มันเป็นครั้งแรกที่ชาตรังออกไปข้างนอกเนาะ
อืม อืม
เราก็มีความรู้สึกก็กลัวน่ะมันกลัวหลายอย่างคือ แต่จริงๆ based on ก็คือกลัวว่าที่ตัวเองทำอะมันไม่ใช่เออมันก็เป็นอย่างนั้นนะแล้วเราก็แบกความเป็นตรังไปด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
มันจะเป็นชาเขียวดีไหมนะ
มันเหมือนมันมีเดิมพันอยู่นะ
เออมันจะเป็นอะไรดีไหมนะมันเหน็ดเหนื่อยมากเลยในตอนนั้นนะเราอาจจะไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยนะพอไปก็
อืม
เอาไปให้คนนู้นคนนี้ชิมที่เป็น top top ด้านชาทั้งหลายล่ะบังเอิญว่าพอเรากินชามานานก็รู้จักแล้วก็ เขาก็เมตตาให้เข้าพบทุกคนแหละแต่มีอยู่ที่หนึ่งนะ
อืม
เขาพูดแบบน่าสนใจมากเลยเขาบอกว่าคุณไหม เออ ในเมื่อมีคุณไหมอะ ทำได้อยู่คนเดียว
อืม
คุณไหมก็คิดอย่างที่คุณไหมอยากจะคิดทำอย่างที่คุณไหมอยากจะทำเพราะว่าการไปคิดเผื่อคนอื่นเขามากไปนั้นน่ะบางทีอ่ะเขาก็อาจจะทำได้หรือไม่ได้ก็มันก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น
อืม อืม
ทำอย่างที่ตัวเองอยากจะทำแล้วถ้าคิดว่ามันดีแล้วก็เอาเท่านั้นมันจะได้ไม่เหนื่อย
อืม
โหมันเหมือนปลดล็อกเลยอ่ะมันแบบมันก็จบแค่นั้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม ตัวมันจะเบาอ่ะ
ใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า คือมันอาจจะ success มาก่อนหน้านั้นด้วยแหละที่แบบพอเจ้าของไร่ต่างๆเขามากินชาเขียวที่เป็นชาเขียวมะลิของเราอะค่ะแล้วบังเอิญเราไม่ได้รู้เรื่องหรอกแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดแล้วบังเอิญมันดีพอมันดีเสร็จแล้วเขาก็ให้การยอมรับมาแล้ววันก่อนหน้านั้นมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นอาจจะหลายๆอันด้วย
อืม อืม คือมันเป็นภาวะอย่างเงี้ยทุกคนคือเขาเรียกว่าเป็นเราชอบเรียกว่า
อ่า
เป็นภาวะการถูกการอวยทับถม
อืม
จนหนัก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ต้องดีกว่านี้ต้องดีกว่านี้ต้องดีกว่านี้
อ่าใช่ใช่ ใช่
ซึ่งเอาว่าจริงมันไม่มีขีดบอกว่าไอ้คำว่าดีกว่านี้มันอยู่ตรงไหน
อืม อือหือ
แต่มันต้องมานั่งดูว่าต้องสม่ำเสมอกว่านี้
อ่าใช่
คือมันจะได้แบ่ง ใส่รถไปพรุ่งนี้เทียนิดเทียนิดเทียนิดให้มันมีวันพรุ่งนี้เสมออะไรเงี้ยมันจะดีกว่า
อ่า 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 แล้วมันก็สบายเนาะมันก็จะสบาย
แล้ว เราก็เลยกลายเป็นว่าก็เดินเล่นรอบตลาดเจอคนนู้นคนนี้ก็ทักแล้วก็
อืม อืม
อาศัยว่าสอดตาดู
อ่า
แล้วอันนี้เปลี่ยนอันนี้แปลก
เออ
แล้วตอนทำงานมาแต่ตังอะน้องคนที่เป็นคนคอทีมที่จัดงานจากกรุงเทพอะ
อ่าฮะ
เขาก็ถามว่าพี่ก๊อฟ อยากตั้งกลุ่มชื่ออะไร
อ่า
เขาบอก ไม่ได้คิดตั้งกลุ่มอะไรนะ ผมก็บอกออกมาสักชื่อออกมาสักชื่อ
<laughs>
ก็เลยบอกมันว่า งั้นเป็น Urban Seeker แล้วกัน
เออ
เพราะของเขาคือ Urban Ali คือ ก็เป็นคนมองอ่ะ
อ่าฮะ
เราแค่มองแล้วก็ ถ้ามองเสร็จมีอะไรผิดวิสัยก็ทัก
อ่า
ถ้ามีอะไรที่รู้สึกว่า เราพอมีความรู้พอที่อธิบายก็จะอธิบาย
อืมอืมอืม
แต่ว่า จะไม่ไปเปลี่ยนชีวิตเขา
อืม
เพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้น มันเหมือนกับ
อืม
มันไม่ใช่หนังอะที่พระเอกจะไปเปลี่ยนแล้วเดี๋ยว คนนี้จะเปลี่ยนชีวิตได้คนไม่ใช่
อ่า
ชีวิตเขาเขาจัดการเองแต่เพียงแต่ว่าเราอะพูดคุยกับเขา
อ่า เออ
แล้วถ้าเกิดว่ามันทัดใจเขาก็เอาไปคิดต่อหรือว่าเห็นด้วยกับเราเขาก็จะเปลี่ยนชีวิตเขาเป็นอย่างนั้นไป
อืม อืม
แต่เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเป็นเจ้าชีวิตเขา
อืม
โอ้ยิ่งทำเรื่องเมืองอะต้องคิดให้หนัก
เออจริงจริงๆคนที่มาทำเรื่องแบบเนี้ยมันก็จะ มีสิ่งที่ต้องคิดเยอะเนาะอืมอันนี้
คือ
แสงมันแฟร์
มันต้องเป็นฉันทานุมัติ
ไม่เป็นไร
บอกได้เลย
อันนี้นี่ยากมากนะฉันทานุมัตินะบ๊อบ
เอาอย่างในโอทาวอ่ะตอนจัดงาน ปิดซอยอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ไปยกมือไหว้ทุกบ้านนะ
<chuckles>
ถ้าคือตั้งใจไว้เลยว่าถ้าบ้านไหน เซโนไม่จัด
อ่าอ่า
แค่หลังเดียวก็ไม่จัด
อืมอืม
เพราะว่าเราไปทำความเดือดร้อนให้เขาละ
อืม
อย่างที่หนึ่งแล้วพอจัดงานได้ปีสองปีมันก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จ
อืม
ก็มีคนของเทศบาลบอกว่าอยากจะให้ทำเป็นถนนคนเดินไหม
อ่า
อะไรเงี้ยระยะมันก็ดีนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็บอกว่า มันเดือดร้อนคนอย่าไปทำเลยถ้าทำหลังตลาดดีกว่า
อืม อืม อ่า
เพราะหลังตลาดตอนบ่ายก็ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็มันก็เดินได้สบายด้วย
ทำป่ะมี
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำ
<chuckles> ทำไหมอ่ะ
จริงๆก็มันทำได้เคยบอกน้องคนนึงที
อืม
่อยู่องค์กรหนึ่งแล้วกันก็บอกว่าไปลองวิเคราะห์ดูให้ดีนะ
อืม อืมอืม
รอบตลาดเราอ่ะ
อืม
มันเข้าหา ไปเจอหลังตลาดหมด
อ่า
แล้วพื้นที่ตลาดตรงนั้นน่ะมันเยอะพอที่จะทำอะไรได้
เออ
แล้วที่จอดรถโดยรอบอ่ะมันจอดได้เป็นร้อยคันเลย
อ่า อ่าฮะ
จะจอดมุมไหนก็ได้ให้เดินมา
อ่า อ่า
ใช่ไหมแล้วมันก็จะมีความรู้ว่ามันน่าสนุกแล้ว
อืม
สำหรับเราอะคือ มันเวลาคิดอะมันจะคิดเรื่อง user time space
อ่าฮะ
ก็คือ user มันก็เป็น เวลามันเปลี่ยนอะ
อ่า
จากตลาดตอนเช้าอะเราก็ได้ใช้
อ่าฮะ
space นั้นซ้ำ
อ่า
แต่คนละเวลา
อ่า
มันก็ได้ประโยชน์สูงสุด
เออ เออเนาะ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทำ
แต่เดี๋ยวจะมีใช่ไหมเขาบอกโจทย์ไปแล้วนี่
ก็บอกไปแล้วแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะ เอาไปคิดต่อ
อืม
ก็เหมือนที่บอกไม่ใช่เจ้าชีวิต
เออ <chuckles>
ให้มันได้ฉันทานุมัติด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเมือง
อ่าใช่ใช่ก็ต้องมี process กันต่อไป
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราถามก๊อฟแล้วเราอยากทำอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าคือถ้าเกิดอยากบอกกันคือเหมือนก๊อฟทำงานมาเยอะหลายอย่างเนาะเราก็มีบาง โดยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นผู้ร่วม
อืม
ผู้เข้าร่วมเกือบเกือบทุกอันนะพอพูดมาเนาะเกือบทุกอัน
อืม
เอ่อ ก๊อฟมีอะไรอยากจะบอกคนแบบเราไหมอาจจะเป็นผู้เข้าร่วมหรือไม่เป็นผู้เข้าร่วมหรือเราเป็นคนตรังคนหนึ่งอะมีอะไรอยากจะบอกแบบ บอกสักหน่อยไหมคือจากใจเราเลยว่าเอออยากบอกอะไรไหมที่แบบรู้สึก
คือเราชอบเปรียบเทียบเรื่องหนึ่งที่เราเห็นภาพชัดมากนะว่า เราอยากมีพื้นที่
อืม
ที่มันเป็น แปลงดอกไม้
อืม
ที่มันปลูกแต่มะลิอย่างเดียว
อืม
กับอีกอันหนึ่งอะที่มันมีอีกหลายอัน
อืม อืม หลากหลายผสม
เป็นแบบผสมกันอะชอบอันไหนมากกว่า
อืม อืม
ทีเนี้ยถ้า แปลงมะลิอ่ะ
อืม
มันก็คือการตั้งใจที่จะให้เป็นอย่างนั้น
อ่าฮะ
ส่วนไอ้นู้นอ่ะบางที นกกามันคาบมา
อ่า
ก็เป็นได้
อ่า
เราอาจจะไม่ได้สนใจมันมาก
อืม
แต่แค่ไป ถาง
อืม
ให้มันพอเดินได้
อืม
เก็บวัชพืชบางส่วนบ้างแต่นี่ต้องใส่ปุ๋ย
อืม อืม
ต้องอันนี้แบบจริงจังมากเลยนะ
อืมอืม
คุณเลือกเอาเลยว่าจะเอาเวไหน
อืม
แต่เราเลือกอันนี้
อ่า
เพราะว่าเราขี้เกียจ
อ่า
แล้วเรามีความรู้ว่าต้นไม้ทุกต้นมันสวยได้
อืมอืม
แล้วก็มันทำหน้าที่ของมันเอง
อืม
ไม่งั้นป่ามันจะไม่เกิดหรอก
อ่าฮะ
มันเกิดด้วยตัวมันเองได้
อืม
แค่ไม่ไปจัดการมันให้มันวุ่นวายอ่ะ
อ่า อ่า
โดยที่มันเสียสมดุลใช่ไหม
อืม
การทำงานในเมืองนี้ก็เหมือนกัน
อืม
คือบางอย่างเนี้ยมันต้องปล่อยให้ดอกไม้มันบาน
อืมฮึ
โดยเวของเขา
อ่า
คือแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกัน
อืม
ก็สมบัติผลัดกันชม
อ่า
อย่าไปบอกว่ายูต้อง1 2 3 4อย่างนี้ไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
เพราะ สิ่งหนึ่งก็คือว่าเขาก็มีดีของเขา
อืม
ทีนี้เวลาเราจัดงานกันที่เราเห็นกันทุกคนที่ไปเที่ยวงานกันเนี้ย
อืมฮึ
เราอยากให้ ผลัดเปลี่ยนกัน
ผลัดเปลี่ยนใครผลัดเปลี่ยนคนจัดหรือว่าผลัดเปลี่ยนคนร่วมหรือผลัดเปลี่ยนอะไร
ทุกอย่าง
อ่า
คือ อย่างคนจัดก็ อาจจะเป็นเด็กป.6
อืม
3 คน
อืม
ที่แบบว่ามีหนังสือการ์ตูนอยู่ที่บ้าน
อ่าฮะ
แล้วอยากจะให้คนมาอ่าน
อ่า
ก็มาตั้งหนังสือไว้แล้วให้เราเข้าไปอ่านไอ้อย่างนี้ก็ได้
อืม อืม
คือเราชอบคำหนึ่งที่เคยคุยกับโกแจ้ง
อ่า
โกแจ้งบอกว่า ทำไมไม่ทำ เหมือนเทศกาล hobby
อืม
คือแบบใครชอบอะไรเอาออกมา
อืมอืมอืม
อยากส่องพระเอาส่องเดี๋ยวมันจะมี
อืม
society ของพระ
อืม
อยากถักโครเชต์หมวกเอามาปักกระดุมเล่นกันอะไรเงี้ยได้หมด
อืมอืม อืม
หรือไม่แก๊ง b-boy เอาแล้วแต่เลย
อ่า
แต่นั่นแหละคือดอกไม้ที่มันสวยงาม
อืม
ในเมืองเรา
อืม
คือเรามองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนมีเสรีภาพ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะให้
อืม
โดยที่ไม่ได้หวังรับก่อน คือแบ่งปันกันอ่ะ
อ่าฮะอ่า
แล้วเรามีความรู้ว่า พื้นฐานจากที่เคยเล่ามาทั้งหมดอ่ะ
อืม
คนตังไม่ได้แย่เขาพร้อมที่จะ
อืม
จัดการต่อได้
อืม
อย่างถ้าช่วงวันวอเวลานอมันเหมาะกับสิ่งนี้ก็สิ่งนี้ก็ทำ
อืม อืม อืม
เราก็เปลี่ยนจากคนที่จะทำเนี่ยไปเป็นคน support
อ่าฮะ
ไปเที่ยวงานไปสนับสนุนนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
ใช่ อ่าฮะ อ่า
แล้วมันจะรู้สึกแบบโอ้ว้าวมากเลย
อืม
ให้สมกับความหลากหลายท
อืม
ี่มัน มีมาตั้งแต่แรก
อืม
แต่ตอนนี้มันเริ่มเป็นโมโนแล้วก็เริ่มผลักภาระ
อ่า
เริ่
ก็ทำได้ก็ทำไปเด้
มเจอสังคมตบบ่า
หรือว่าอะไร
ที่แบบว่า
<laughs> อ๋อ
ขอบใจมากนะ
อ่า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 
อะไรเงี้ย หรือว่าบางทีจะแบบว่าชี้ไปที่นู่น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ จากเดิมเนี่ยเราอาจจะเป็นแบบว่าเฮ้ยมีอะไรให้ช่วยบอกนะ
อืมอืม
เราอาจจะลืมมันไปแล้ว
อืม
แต่สิ่งที่เราพิสูจน์ได้ก็คือ งานศพเรายังมีของช่วยกันอยู่
อืมใช่ใช่
ทำไมเราไม่เปลี่ยนจากไอ้นั่นเป็นงานศพทุกงานศพ
อืม
ให้เหมือนมันเป็นงานศพสักงานหนึ่งก็ได้หรืองานแต่งก็ได้ที่คุณใส่ซองไปให้เขาอะ 1,000 500ตามอัตรากำลัง
อืม อืม
บางคน20 บาทก็ได้
อ่า
เหมือนตอน street art ทาง ร้าน บางร้านอะ
อืม
เอาแบบไม่ต้องเอ่ยชื่อนะ
อ่า
ให้หมูแดงมาโลนึงเนี่ย
อ่า
คือ ก็รู้สึกได้ว่าก็โอเค
ก็โอเคแล้วใช่
คือคนนี้ให้นั้นคนนี้นั่นเนี่ยมันเหมือนเราได้ ไม่ต่างกับที่เรากำลังเดินบาท
อืม
แล้วมีคนมาใส่บาตรเราอะ
อ่าฮะ
แล้วเราก็อวยพรให้คุณได้บุญ
อ่า
เหมือนกันเลย
อ่าอ่า
เพราะว่าเขาอะได้ลดความตระหนี่ตัวเอง
อื ม
เห็นประโยชน์ส่วนรวม
อืม
แล้วก็ได้ให้ทาน
อืม
ใช่ไหมใจมันก็จะฟูจะเบา
อืมอืม
แล้วก็กลับมาเยี่ยมชมงานในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุน
อ่า
คือถ้าทำอย่างนี้ได้อะ เป็นนิสัยนะ
อืม
ไม่ต้องถามหาอย่างอื่นจากเมืองอีกเลย
อืม
แล้วเมืองมันจะเป็นได้ เด็กรุ่นใหม่ก็พร้อมที่จะทำต่อได้
อืม
ไอเนี้ยมันจะยั่งยืนกว่า
อ่าฮะ เออเราก็ว่าน่าจะดีทำสิ่งที่ตัวเองทำได้เนอะเหมือนที่เราแบบพยายามทำอยู่ประจำน่ะก็คือทำให้เห็นว่าทำสิ่งที่เรามีอะทำสิ่งที่เรามีทำสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วก็มันก็สนุกไปด้วยแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังกับมันว่าคือทำให้ดีทำให้ดีเดียว
มันเข้มแข็งเลยอ่ะ อืม อืม มันเหนื่อยแหละ มันเหนื่อยแต่ว่ามันไม่ เราจะบอกทุกคนเวลาทำงานอย่างเงี้ยบอกว่า คุณตอบตัวเองให้ได้ว่า ทำไปเพื่อใครอ่ะ
อืม
พอแล้ว
อืม
แค่นั้นแหละแล้วก็งานที่ทำมามันมี
อืม
error อยู่แล้ว
อ่า
มันก็ไม่แปลกเพราะว่ามึงไม่ได้เป็นมืออาชีพทางนี้แต่ว่าก็มีความรู้ว่าเราตั้งใจแล้ว
อ่า อ่าฮะ
ก็ออกไปเหมือนสุดซอยก็
อ่า
มาจาก พี่ตุ้มอยากจัดงานปีใหม่
อ่า อ่า
แต่คิดใหญ่ไปนิดนึง
<laughs>
จากเล็กๆก็มันเริ่มพองตัวขึ้นมาโดยอัตโนมัติเพราะว่ามีคนอยากทำก็มี
อ่า อ่า อ่า
ก็ลงขันกันทำจริง
อืมอืมอืม
อย่างอยู่ดีก็ไปเป็นผู้จัดร่วม
อืม อืม
ก็ลงขันด้วยก็ทำด้วย
อืม อืม
ก็มีความรู้ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะอยู่ดีไม่มีสินค้าอะไรเลยในงาน
อืม
ที่จะต้องมาแบบว่าได้เงินกลับไม่มี
อืมอืม
เสียเบี้ยอย่างเดียว
เออ <chuckles>
แต่มีความรู้ว่าทำเพื่อให้คนอื่นมันเห็นนะว่า เด็กรุ่นใหม่ก็ได้เห็นว่ามันทำได้
อ่า
เพียงแต่ว่าสเกลอาจจะไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
อ่าฮะ
เล็กๆน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่า
บอกทุกคนว่า ให้คิดว่าทำหนัง romantic comedy อ่ะ
อ่าอ่า
เออยังไงก็ ไม่เจ๊ง
เออ
คนมันสงสารคนมันเข้าใจคนมันรู้สึกแบบเออน่าเอ็นดูมีความหวานอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออแต่จริงๆสุดท้ายแล้วหมายว่าถ้าทำมาจากใจนะจากใจแล้วมันก็จบนะ
แล้ว อืม อืม
เออจากใจมันก็จบเลย
คืออะไรที่มันทำให้ส่วนรวมเขาทัดได้
อืม
เขารู้สึกได้
อืมอืมก็โอเคโอ้นี่ขอบคุณก๊อฟมากๆเลยก๊อฟบอกว่าเดินเดินไปเข้าห้องน้ำบ่อยมาก
อืม
ก๊อฟรู้ไหมว่าน้ำในนั้นน่ะเรากินไปประมาณ3 ลิตรที่เรากินกันไปใช่เพราะฉะนั้นจะอวยชาหน่อยว่าชาเราเนี่ยนี่ใช้กันคนละปั้นแค่นั้นเองนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะนี่ยังกินได้อีกเยอะ
จริงเหรอ อืม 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 อืม
อ่าก็ถือว่า
ถือว่าเปิดโลกชาแล้ว
<laughs> แล้วก็ขอบคุณมากเป็นอีกหนึ่ง tester ให้เราด้วยว่าคือเราก็สนุกไปด้วยแล้วก็การมาดื่มชานั้นมันก็เป็นเหมือนกับ ชวนกันคุยแล้วตามปกติในวงชามันก็เขาจะไม่กินชากับศัตรูอยู่แล้วนะก็กินชากับมิตรสหายอยู่แล้วแล้วก็
อืม อืม ยกเว้นน้ำแรกอะส่งให้มันก่อน
เออใช่น้ำแรกเราไม่น่าเททิ้งเลย <laughs> ก็ว่ากันไปนะโอเคก็ขอบคุณก๊อฟมากๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไง
อืม เออ ครับ อืม
นะแล้วก็อ๋อก๊อฟมีใครที่อยากจะโอ้แต่เราออกในนี้เลยเหรอออกในนี้มันก็ยากนะแต่จะถามก๊อฟหลังไมค์ว่ามีใครที่อยากแนะนำไหมว่าให้อยากฟังใครกันต่อหรืออยากจะให้ใครเป็นคนได้ดื่มชากับเราแต่เดี๋ยวเราจะถามหลังไมค์แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไม่ได้
อืม คืออันนี้คือเอาชาเข้าแลกแล้วก็คือ
เอาชาเข้าแลก
หลังจากนั้นเกสก็ต้องส่งไม้นะ ต้องใช้วิธีอย่างนั้นไหม
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าคนที่เราอยากคุยด้วยอ่ะเขาอ่ะอยากได้ฟังอะไรจากใครซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่
อืม
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะแล้วเราก็จะคิด
อืม
based on แต่ละคนว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงเนาะค่ะขอบคุณก๊อฟมากๆสวัสดีกันสักทีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ